จิตใจเวลาเกี่ยวข้องคือปกติมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่เป็นประจำหรีอว่าเป็นประจำจิตหรือเป็นนิสัยของจิตไม่ได้คิดได้ปรุงมันอยู่ไม่ได้คิดปรุงก็เพื่อเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆทะ่ล่วงมานานไม่นานก็ท้งวาดภาพปรุงแล้วเป็นภาพนั้นขึ้นมาจิตก็เอาอารมณ์นั้นแหละเาเป็นเพื่อน ความคิดมันก็เป็นพิษเพราะไม่ทราบจะแก้ไขยยังไงไม่เข้าใจไม่รู้ดีก็ต้องติดชั่วก็ต้องติดน่ะสุขก็ต้องติดทุกข์ก็ต้องติดเพราะพร่มที่จะติดภายในจิตใจไม่มีทางออกไม่รู้วิธีที่จะแก้ไข คือมีแต่ทางติดเคยถ่ายเดียวเมื่อมีแต่ทางติดความติดก็เป็นเรื่องให้เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจริงไม่ว่างจากความทุกข์มีอยู่ทุกแขนทุกผมบรรดา,าสัตว์ังขานที่มีวิญญาณครองนอกจากพูดได้หรือไม่ได้แสดงตัวออกมาจากมนุษย์เราไม่ได้แต่ความรับผราความแห่งความกระทบกระเทือนนั้นต้องรับภา้าผด้วยกัน พระจิมันติดความติดความวาดความคิดความปรงุงหมายนั้นหมายนี้ล้วนแล้วตั้งแต่จิดหาเรื่องทั้งนั้นเรื่องของจิตจึงมีมากมายกายกองมากยิ่งกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดในโลกนี้การจะแก้จิตให้มีเรื่องอันน้อยลงไปโดยลำดับและให้นิคัดเลือกเรื่องที่ควรคิดไม่ควรคิด เรื่องที่ควรส่งเสริมเนี่ควรแก้ไขดัดแปลงหรือควรลบล้างเราไมนมีทางทราบได้มันเป็นอย่างนี้นัานจึงต้องได้เรียนในรู้วิธีถ้าเราดูตามหลักธรรมชาติธรรมชาติที่กล่าวคือเรื่องของจิตและเรื่องของทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับจิต มันก็ไม่มีอะไรปิดบัง,บงโลกทั้งโลกทราบกันโดยทั่วถึง,งเพราะสัมผัสกันอยู่ทุกแห่งทุกคนใครอยู่ที่ไรก็ตามในน้ําบนบกบน,บน,บนอากา,กาศใกล้ดินเหนือดินจะต้องมีความสัมผัสทุกะรบบทับความกต้อกระเทือนจากทุกอยู่เช่นเดียวกันหมดเป็นแต่เพียงว่าไม่ทราบว,วิธีแก้ไขดัดแปลงหรือ แล้งับดับลงไปได้เป็นต้องยอมอยู่กับทุกข์ทั้งๆที่ใครก็ไม่ปรารถนาผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยในอุบายต่างๆที่จะหาทางรอดออกจากทุกข์นี่จึงเป็นเรื่องที่หนักอยู่มากเรายังยังดีพวกเรา หลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งมวลมีแต่อุบายแก้ทุกข์ทั้งนั้นและเป็นหลักที่แหลมคมมากทันกับสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ทั้งมวลได้เช่นเดียวกันนี่เราจึงเรียกว่าได้เรียบบรรดา,าสัตว์ทั้งหลายแม้แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขาไม่ได้เข้าใจไม่ได้สนใจกับ ภาษนัรราที่ถูกต้องแน่นยำเหมาะสมกับการแก้ที่เหลี่ยพูดเนาะเลยขาดต้นไปไม่ทราบาจุดนู่งมาจากไหนเลยเนี่ยพูดไมนดับไปพร้อมๆแล้วผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยนั้นถ้าเทียบกับเราผู้ที่ได้รับความรุนกรึกษาจึิมีทางได้เรียบกันอย่งมากมายนี่แหละมนุษย์เรา ก็มีความต่างกันอยู่เช่นนี้พอได้เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการอบรมดูุบายต่างๆจากหลักธรรมที่ครูบาอาจารย์นำมาสอ,สอนก็ดีที่ในศึกษาเราเรียนก็ดีเราจรึงควรถือเป็นสำคัญเพราะการเรียนก็เพื่อจะแก้ทุกข์เพื่อจะรู้สาเหตุเพื่อจะแก้ลงทุกข์ การปฏิบัติก็เพื่อจะตอดถอนทุกตามอุบายที่ท่านสอนไว้ขาดบางจำพวกหรือมีมากจำพวกไม่มีทางออกไม่รู้ทางออกจากทุกขึ้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นอยู่ภายในกายในใจของัต์โลกทั้งที่เรารู้รู้อย่างนี้มีมากมายก่ายกอง แต่เพราะอย่างยิ่งทุกข์ที่เกิดขึ้นกันที่เลี้ยงที่เลี้ยงให้เกิดความทุกข์ให้กระทุกประเทือนแก่ชาติจิตใจนี้เป็นสิ่งที่ขารโลกจะหาทางแก้ไขกันได้ยากมากส่วนมากไม่มีทางจึงต้องยอมรับกันทั้งโลกเราจะไปโลกไหนก็ไปเถอะและจะต้องได้ยินเรื่องความทุกข์ความามาบากของสัสตรโลกด้วยกันไม่มีบทข้อง สัตว์ก็มีมนุษย์ก็มีจะเป็นคนถ้าช่านมันละไหนก็มัมนก็นเหมือนกันเพราะธรรมชาตินี่มีอยู่ภายในใจ,จิตใจด้วยกันทั้งนั้นกานร,ปรเป็นเรื่องประกาศตนในหลักธรรมชาติแห่งสิ่งที่มีอยู่นี่ก็คือความเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นมนุษย์เป็นคลเป็นมนุษย์เฉียนฉานมีเชื้ออันใดสาให้เกิดนี่มันเป็นเครื่องประกาศตนอยู่ในนั้น ถ้ามนมีเชื้อจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ไม่ได้ทางพระพุทธศาสาวกที่หมดเชื้อไปแล้วท่านไม่กบไม่เกิดเห็นได้อย่างชัดเจนผูท้ที่เกิดก็เกิดเพราะเรื่องของจิเหลสเพราะมันอเกิดขึ้นมาแล้วจึงเป็นเรื่องของจิเหลสจะเป็นผู้ชักผู้จูงผู้นําผู้ทําลายหรือผู้เบียดเบือนเป็นอย่อย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นสารโลกโดยทั่วไปจึงต้องยอมรับกัน ในเรื่องของขอทุกข์เพราะกิเลสมีอยู่ภายในจิตใจต้องขึ้นมาได้เรื่อยเรื่องความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจจึงมีอยู่เรื่อยๆหาทางิ้นสุดือติไม่ได้าศาสนาธรรมที่สอนนี่เป็นความถูกต้องที่สุดที่จะแก้จุดนี้ได้มีาศาสนาธรรมนี้เท่านั้น เมื่อเราเทียบกับสัตว์โลกทั่วไปเรื่องของพระพุทธเจ้ากับสัตว์โลกทั่วไปและอุบายของพระพุทธเจ้ากับอุบายของโลกที่แก่ทุกนี้เราจะเห็นได้ว่าผิดกันคนละโลกเลยจ้ะจะไม่มีใครที่จะมาคิดค้นข้นณดึงนำทางตนเองและแก้ทุกข์ให้ผ่านพ้นไปได้โดยไม่ต้องศึกษากับครูกับอาจารย์ก็มีแต่ขยัมภูคือผู้รู้เองได้แก่พระพุทธเจ้าและพระวจพระพุทธเจ้าเท่านั้น แล้วยังไงก็ตามอย่างผู้ที่ศึกษามันก็ยังดีเพราะศึกษาในแนวทางที่ถูกต้องปฏิบัติตนพ้นแต่หน้านโดยลําดับนี่ยท่านว่ากองทุกกองทุกที่ว่าสับจะทำทนเรากระเทือนโลกอยู่นั้นเราพอจะทราบได้หรือไม่ว่ากระเทือนอย่างนั้นจริงจริงไหมจะไม่กระเทืนอนยังไงสัดทุกตัวมีทุก,กันทั้งนั้นประกาศอยู่ใน กังวานอยู่ภายในการพันธจิตของสัตว์โลกด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดแม้แต่อินทรพงก็ไม่เว้น้าตกิเลสยังมีอยู่นั้นก็ต้องประกาศตนมากน้อยตามส่วนของกิเลสที่มีอยู่เช่นเดียวกันกิเลสมีอยู่ในสถานที่ใดกองทุกข์จะมีในสถานที่นั้นแล้สัจธรรมคือทุกขสัตย์พยกทุกขสัตย์ขึ้นเป็นข้อแรกจะขาดผลของกิเลสอย่างโดยย่งตรงตงที ประกาศกลางวันอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนไม่รู้เลอไม่เห็นเลอ,อท่านพูดอย่างถูกต้องเลยมันรยยประกาศเกี่กับสารมงคลทั่วไปโกโนฮาโซจิมานันโดนิตจ,จังปชัปรชริเตสติอันทักกาโอเฮนะโอนัทธาปฏิปังนั่นเวสถะอ,อย่างที่พูดที่เสาวันนั้น พูดเอาเนื้อความให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงตามความจริงและจุดที่หมายก็คือก็เมื่อโลกสันนิวาทีนี้ร้อนไปด้วยเพลิงของกิเลสเขาผลานอยู่ตลอดเวลาพวกท่านทั้งหลายเพื่อเพลินกันไปหาอะไรทําไมจริงไม่แสแวงหาที่พึวหลัาเนี่ยโกนุห้าโซนก็หมายถึงว่าเรระรุ่นเริงมันเถิงนิจังประเสธสตินึ่างมักก ไฟที่เหลือปัญหาใช่ไหมว่ามันเผาผลาญตลอดเวลาท,ทําไมจึงมีใจจิตใจใจเพลิดเพลินรื่นเริองอยู่โดยไม่รู้สึกตัวอฏิปังอฏิปังนักปฏิสธจริงๆก็อันธกาโลเลนโอนาธาคือความมืดบอดมันครอบจิตตลอดเวลาถ้าจะสะว่างตะวันจะกี่ดวงก็ามความมืดของจิตตะวันไม่สามารถที่จะส่องเข้าไปถึงนั่นแหละตัวมืดด้วยอำนาจของที่เหลสมันปิดได้อย่างนั้น เมื่อมันครอบงำจนนิดอยู่เช่นี้ทำไมจริงต้องรื้นเริ่มกันอยูและไม่แสดงหาที่พึ่งงานนี่แหละเป็นพระอาวาสของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธภาสิมันน่าสลดสังเวชอยู่ไม่น้อยมันบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายได้จมอยู่ในกองทุกข์มากี่กับยียกันแม้ตนเองก็ ไม่นับได้เลยว่ากี่พบกี่ชาติก็มาเห็นในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้นเพราะสายตาเรามันสั้นเพียงมองดูรอบตัวนี้ก็ยังไม่ตลอดทั่วถึงถึงที่ผ่านมาแล้วในชาตินี้มันก็จําไม่ได้อืไม่ต้องพูดถึงว่าประชาติโน้นชาตินี้อะไรเลยเพียงชาตินี้เราก็ยังจําไม่ได้ทำมาทํามาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วลืมลืมไปแล้วลืมลืมไปแล้วอ วนกองทุกข์มันมีอยู่ภายในใจมันแสดงอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะไปสามารถทราบได้อย่างไงในภพในชาติของเราที่เป็นมามากน้อยักขีพยานก็คือตัวสําคัญได้แก่กิเลสที่เป็นเชื้อให้เกิดอยู่ตลอดเวลาทุกภพทุกชาติล้วนแนวตั้งแต่เป็นไปเพราะกิเลสเป็นเชื้อนี้เท่านั้นนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราต้องเกิด คือเราต้องเคยเกิดมาแล้วเช่นเดียวกับชาติจุบันนี้เพราะอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดเพราะที่เหลยกตัวให้เกิดมันมีอยู่ภายในจิตใจอืนี่จะเป็นเครื่องยืนยันพวก่านิขมงนจันนับได้หรือไม่ได้ก็ตามเมื่อผู้พิกิตชาติเคยเป็นมามันบอกอยู่ภายในนี้ถ้าลบล้างตัวนี้ไม่ได้เมื่อไหร่ต้องเป็นนักเกิดนักตายอยู่เช่นนี้ตลอดไป คำว่านักเนี่ยมันไม่ใช่นักเกิดนักตายมันก็เป็นนักแบกขามของทุกข์ซึ่งตามมาด้วยความเกิดนั่นเองแล้วก็ผิดที่เหลื้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแดนแห่งความทุกข์อยู่ที่ไหนเมื่อมีแต่ทิ่เลีเป็นเจ้าเรือนเป็นผู้บงการอยู่ภายในใจิตใจมันก็มีแต่เรื่องกองทุกข์ที่มันผิดขึ้นมาให้เรานั่นเอง แต่ละบุคคลบุคคลมีเป็นตัวนี้ท่านว่าทุกประกาศกลางวันอยู่ทั่วโลกดินแดนในใจโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยทุกเต็มไปด้วยสัจธรรมกาสัจธรรมคือทุกขสรรัจก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งสมุทัยศาสตร,ร์ก็ได้จะตัวที่เหลยกที่เป็นตัวบ่งการเป็นตัวผิดทุกขึ้นมาในสาต์ทั้งหลายเลยรัความทุกข์ความทรมานนั่นก็ประกาศกลางวันอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกไย เมื่อมากคือข้อปฏิบัติทางดำเนินไม่มีถ้าจะทำทั้งสองประกาศนี้ก็จะไม่ได้ย้ายตำแหน่งไม่ได้ขายายตัวเองไม่ขยับขายายตัวเองออกจากที่ที่เคยอยู่ได้จากจิตใจของสารโลกนั่นแหละเป็นสถานที่อยู่ของพิเดชของทุกขัตและสุมภทายศัตว์ออกจากนั้นก็ผิดมาเป็นรูปเป็นกาย ทุกในร่องกายทั้งหมดก็เป็นสฐานที่อยู่แห่งทุกอีกด้วยนอกจากมีอยู่ภายในจิตใจแล้วยังนันแตกแขนงออกมามีอยู่ในร่งางกายของสัตว์โลกอ,อ,อีกสองวัจักรนี่แหละเป็นเจ้าคลองโลกครองสงสาลครองวัฏจักรให้หมุนให้สัตว์โลกได้หมุนไปหมุนมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุด ไปได้เช่นเดียวกับมดมันตายขอบดงไส่ไปแต่มาอยู่นั้นหาทางออกไม่ได้เพราะขอบดงมันกลมที่เหลือมันก็หมุนไปหมุนมานี่มันไม่ได้หมุนออกไปไหนจากวัฏจักรมันหมุนอยู่ในวัฏจักรมันก็เหมือนกับกลมเกิดจะจะพากลายจะจะตายต่อเมื่อได้ปัจจธรรมอันข้อที่สี่ธรรมะ เข้ามาสถิตภายในจิตใจเข้ามาแก้ไขเข้ามาระงับเหตุการณ์เข้ามาชำระความภายในจิตใจนั่นละเรื่องคดีที่มีอยู่ภายในจิตใจมันเป็นเรื่องของกิเลสผิดขึ้นมาจะค่อยจางไปจางไปเรื่อง สติปัญญาศรัทธาความเพียรคุณงามความดีทั้งหลายนี่แหละเป็นตัวกำจัดเป็นตัวชำร,ระเฉพาะอย่างยิ่งคือสติปัญญาเขามาทำงานอยู่ในที่นี้วิเลตก็เริ่มขยายขยายไปโดยลําดับลำดับเมื่อสติปัญญามีความสามารถแสกก้ามากน้อยเพียงไรทิเลตก็จะค่อยขยายตัวออกไปจางไปจางไปจางไปมากน้อยเพียงนั้นนี่เรียกว่ามรรคกัด ทำหน้าที่วิคัำละอธิกรณ์ทำลายวัตจักรซึ่งมีอยู่ภายใน,นจิตของสัตว์ทำทำลายหม้อนรกที่มีอยู่ภายใน,นจิตใจของสัตโลกให้แตกเป็นพิ้นเป็นอันโดยลำนับจนกระทั่งทำลายได้โดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายใน,นจ,ใจิตใจใรก็เป็นใจที่บริสุทธิ์เป็นนิมุติปนิพานดูดพ้นแล้ว จากความเป็นนักโทษในห้องขังคือวัตกรได้แก่ความกดแก่เจ,จ็บตายมุ่นเย็นเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเรือนจําคือวัตกรเจ้าผู้รับกองทุกข์คือนักโทษก็ได้แก่ตัวของเราได้แก่จิตของเราเนี่ยถ้าจะทําคือมกกรรคกั์นี้เป็นเครื่องทําลายนิโรธศาสตร์นั้น,นก็คือความดับทุกข์โดยลำดับอันเป็นผลมาจากมากที่มีกําลังมากน้อยน,นั่นเอง ทั้งสามสี่อย่างนี้ทําหน้าที่เกี่ยวโยงกันอยู่เสมอเช่นอย่างม,มรรกษัตริย์ก็มาทํางานอยู่ภายในจิตใจทิเลก,ก็ทํางานอยู่ภายในจิตใจอำนาจกิเดสจะได้มากน้อยก่อนั้นอํานาจของมรรกษัตริย์และนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามลาดับแห่งทิเดศที่ดับไปมากน้อยจนกระทั่งมรรกษัตริย์มีความสามารถเต็มที่กาจัดสมุทัยจัด ให้หมดประจากใจโดยสิ้งเชิงนโโรธคือความดับทุกข์ก็ดับอย่างสนิทไม่มีสิ่งในเหลือผู้นี้แลเป็นผู้พ้นแล้วจากห้องขังคือความกดแจกผิบตายในวัฏฏะสงสารอุบายวิธีที่จะให้หลุดพ้นจากวัฏจักรนี้ก็คือาศาสนธรรมมีมากแต่เป็นสำคัญถ้า นอกเหนือไปจากมักแดดนี้แล้วไม่มีอันไหนที่จะรับรองว่าผู้นั้นจะพ้นทุกข์ไปได้ด้วยลําพังความคิดเดาของตัวเองหรือด้วยความอยากของตัวเองเท่านั้นสิ่งที่รับรองก็คือสัจจะก็คือมรรคขัตถ์สรุปแล้วก็คือคุณงามความดีทั้งหลายมีมรรคขัตถ์เป็นสําคัญได้แก่ปัญญาสติเนี่ยเป็นเครื่องทําลายกิเลส เป็นเครื่องทำลายวัตจักรเรื่องความเกิดตายที่จะเป็นไปในการต่อไปนั้นบอกกันได้ชัดๆภายในจิตว่าหมดเชื่อแล้วอย่างนักตริย์ได้ทำลายตัวกงจักหรือตัวเชื่อนี้ออกไปมากน้อยเป็งไร้าทำลายไปโดยสิ้นเชิงความเกิดติดต่อไปก็หมดโดยไม่มีอะไรเหลือนี่เป็นเครื่องยืนยันดุพานาจิต ของขัดโลกเ้วยกันแล้วเป็นเครื่องยืนยันอยู่กับม,มัรคือข้อปฏิบัติถ้าแกสติปัญญาเป็นผู้ที่จะตัดถินสิ่งเหล่าน,นี้ลงได้เรื่องกิเลสนี้ลงได้เมื่อกิเลสละเอียดหยาบเพียงไรได้หมดไปจากใจแล้วนั่นแลคือการตัดสินวัตจ,จักรได้พ้นโทษไปแล้วโดยสิ้นเชิง ผู้นั้นจะไปม,มาตกหุมตก,ตกเหนียวตกบอก่อคือความกดเจ็บเจ็บกายรับความทุกข์ความลำบากเหมือนอย่างตัดโลกทั้งหลายที่เป็นอยู่ในี้และกับตัวเองซึ่งเคยเป็นเช่นเดียวกันนั้นก็เป็นอันว่าผ่านพ้นไปแล้วถ้าพยามัจจุราชมันจะมาเอาก็ได้แต่กากเมืองแลแก่ร่างกายนีอ้อาเจ็บนั้นปวดนี้พระพุทธเจ้าก็เจ็บบรรณาธาตุขันไม่มากธาตุขันของไข่แม้แต่ผู้บริสุทธิ์ท่านก็ต้องยอมรับว่าเจ็บ แต่ท่านไม่ได้เสวยความเจ็บความทุกข์นั้นเพราะจิตใจท่านไม่สูญชาท่านจะเสวยทุกข์เช่นน้กับสัตว์โลกได้อย่างไท่านรับทราบความกระทบกระเทือนแห่งทุกนี้ท่านรับทราบแต่จะให้ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นเดียวกับคนมีที่เล็กทั่วไปนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะรับทราบไปกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของขันที่มันจะแสดงตัวเป็นที่หนึ่ง เวลานั้นคือการสลายนี่ท่านมีด้วยกันเราก็เป็นนักรบคนหนึ่งในสงครามคือเราเรื่องของขันที่เรารับผิดชอบมาเรื่องของจิตเราก็ทําความรอบคอบต่อขันเราอย่าไปโง่กว่าขันถ้างโง่โง่กว่าขันเราก็ยอมแบกทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในขันโดยที่ขันเขาไม่ มีความหมายเขาไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรนอกจากจิตผู้ที่โง่เขานี่เท่านั้นจะเป็นผู้ไปรับความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในขันโดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากความกระตบกระเทืินจิตใจ,ใจ,ใจตดุจโดย่ายเดียวผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องใช้ความินิพิจารณามีสติปัญญาความรอบครอบในภาพในขันเจ็บตรงไหนก็ให้ทราบว่าเจ็บพอเยียวยากันได้ก็เยียวยาเมื่อเยียวยา,ยา,มายไม่ได้ก็ปล่อยไปตาม ความจริงคือจะถาภูตังเนยนะยานรัตนังให้รู้เห็นตามเป็นจริงของมันเราก็อยู่ตามเป็นจริงของเราขอไม่คาดเขากันเราก็ไม่ต้องเป็นทูกขันคนไม่ไหวขันก็แตกแตก่ก็แตกจริงที่ไม่ใช่ขันมันยังแตกเป็นหม้อหายใตผัดต้นไม้ภูเขามันยังแตกไม่ทําไมขันของคนเพียงเท่านี้จะแตกไม่ได้มันเป็นกติธรรมดาเราจะหัวห้ามันไม่ได้เอาแตก ขอ,อให้แตกตามหลักธรรมชาติของหมันเราอย่าไปฝืนหมันมีือวาเรียนความรู้ตามความจริงการฝืนไม่ใช่ความจริงการฝืนนั่นแหละเป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์เพราะฝืนความจริงมารู้ตามความจริงแล้วทุกข์ที่จะเกิดขึ้นเพราะความกังวลเพราะความยึดถือมันก็ไม่มีเรื่องความเกิดขึ้นมาแล้วความตายมันมีเท่ากัน ไม่ว่าจะไปยิ่งเป็นชายเป็นสัตว์ตัวใดมีเท่ากันเป็นแต่เพียงว่าต่างกันตามวาระที่จะมาถึงของขันของธาตุนั้นๆเท่านั้นไม่มีอะไรใครที่จะยิ่งด่วนกว่ากันในเรื่องความตายเช่นเรานั่งอยู่ด้วยกันในลานี้ความตายก็เต็มตัวอยู่ในขันนี้ด้วยกันใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันได้ที่ตรงไหนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องความตายถึงการแล้วก็ต้องเป็นไายเช่นเดียวกันเช่นคุณนี้ตายในวันนี้ วันนี้กับวันหน้ามันก็จูบเนื่องกันไปนี่ก็ไม่เห็นผิดแปลก,กอะไรมันก็ตายอันเดียวกันแน่เท่ากันสำคัญที่ความเฉลียวฉลาดกับความโง่นี้เท่านั้นเป็นสำคัญอย่าให้จิตทุ่นางโง่ต่อขันพิจณาให้รู้อ้าจะทุกข์ขนาดไหนให้ทราบาเรื่องของทุกข์มันมีอยู่ในขันนี้เท่านั้นและมีอยู่ในขณะที่จิตรับทราบปันนี้อาจิตให้รับทราบด้วยปัญญาอย่ารับทราบด้วยความโง่เขลา แล้วจะแบกทุกข์ขึ้นทั้งทางจิตขึ้นมาอีกก็ยิ่งหนักมากยิ่งกว่าขันที่แสดงทุกข์ขึ้นมาโดยโดย้วยลําพัาตนเองแต่ามีความฉลาดขันเป็นทุกข์ก็ให้ตาบเป็นทุกข์แต่ไม่แบกความทุกข์นั้นเพราะความรู้เท่าทาันกันนี่คือว่านักเรียนธรรมะนักปฏิบัติธรรมะตามความจริงแห่งกัรจธรรมที่พระยเตาทรงตรัสไว้แล้วจะไม่มีามการกระทบกระเทือนแก่ตนจะเป็นสุขโตดูก็เป็นสุขโต ่าดขันตาไดก็เป็นสุกโตเพราะความเฉลียวฉลาดท้ายเป็นสุขโตความทุกข์นี้เป็นสนามรบกับปีเลดเป่นนาให้ดีเราได้ก้าวอเล้วสู่สงครามตั้งแต่วันเกิดมาแต่เราไม่ทราบว่าเป็นสงครามเพราะเราไม่เคยต่อสู้ยอมไห้ครับ ทาลายเราตลอดมาแพ้เขาเรื่อยๆเพราะเราไม่สู้นี่หวังเรายอกทีนี้เราสู้ตองเห็นชัยชนะอันคือเนี่กห่านักรบไม่ใช่นักหลบไลยเกิดขึ้นมาก็หลบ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 ซ่อนเขาก็ตามไปเยียวเลยไปหลบไปก่อนสู้มันจนอ้าวหาลงเวทีเนี่าันักมวยเอกว่ะ นี่เราก็นักสู้เอกสูญไปไม่ถอยพระพุทธเจ้าไม่ไม่สอนให้ถอยพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้าแนวรกอย่างเอกไม่มีใครเสมอสาวกก็เป็นเดินตามพระพุทธตามเสด็จพระพุทธเจ้าพุทธัทง,ทงสามังทน,นังฉามิคือผู้กล้าหารทานไทยต่อความจริงและกล้าต่อสู้ความจริง ด้วยสติปัญญาแต่ไม่กล้าหือเฉยเขาตีเอาตะอุ้มตูมนั่นกล้าด้วยสติปัญญามีเครื่องมืออันทันสมยัยเราก็กล้าด้วยสติปัญญาศรัทธาความเป็นของเรากอเชื่อเดินตามครูนี่เรามีหวังเรามีหลักใจเรามีหวังปัจจุบันก็มีหลักนาคตก็คือใจนั่นแหละจะเป็นผู้พาไปสร้างหลักให้ใจแล้วใจ สุขสีไปไหนอแเราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนรกสวรรค์ที่ไหนนอกจากทําความดีทํคาความเฉลียวฉลาดอัดเข้าไปภายในจิตใจให้เพียงพอนี่หลักเป็นตัวการสําคัญที่จะไปพบไหนๆก็ตามไม่นอกเหนือไปจากจิตตัวโง่และตัวฉลาดานี้พราอมจึงสร้างความฉลาดให้จิตเมื่อจิตมีความฉลาดแล้วอยู่ไหนก็ฉลาดปัจจุบันนี้ก็ฉลาด